Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งนะคะ อยู่กับเหยื่อคนใหม่เรียกได้ว่าไปตกมา เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน
ครับผม ครับเอิร์ธครับเอิร์ธอติคุณครับผมเป็น casting แล้วก็เป็นนักแสดงครับ
ก็วันนี้เขาเรียกว่าเชิญชวนพี่เอิร์ธมา เพราะว่าเรามีสิ่งที่เหมือนกันพี่เอิร์ธ
อ่า
ก็คือเราเลี้ยงแมวนั่นเอง
ก็คือลูกรักของเรา
พี่เอิร์ธก็เลี้ยงแมวหนึ่งตัว
ใช่ครับแมวสีขาวจั๊วะชื่อว่ากระพง
นี่ ลุงก็เหมือนเดิมหมูกรอบ
หมูกรอบแมวเซเลบท่านหนึ่ง
<laughs> ก็เข้าเรื่องเลยวันนี้ product ที่จะป้ายก็เป็นของใช้เกี่ยวกับแมว
อ่า
แต่เราจะสัมภาษณ์ก่อนปกติพี่เอิร์ธเลี้ยงกระพงแล้วในเรื่องของการอาบน้ำประสบปัญหาเลยหรือเปล่า
<chuckles> ประสบปัญหาไม่เชิงปัญหาครับเพราะว่า
อาบน้ำเองปะหมายถึงอาบให้น้องเองปะ
ปกติแล้วอ่ะ พาไปอาบข้างนอก
อ๋อคือพาไปอาบ
เพราะว่าอาบเองแล้วมันเหมือนเราอาบด้วยเลยอ่ะ มัน <chuckles> น้องคือแบบดิ้น แล้วก็ร้องแบบว่าแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเพราะมันโตเร็วเนาะน้องโตเร็วแล้วเราก็ไม่ได้มีภาชนะเรียกว่าภาชนะอะไรวะ
อ๋อ อ๋อ
แบบอ่างกะละมังที่มันขนาดเท่าน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดปัญหาด้วยการพาไปอาบที่เผอิญมันมีร้านอยู่ใกล้ๆบ้านพาไปดีกว่า
กะละมังอ่างเนี่ยหรอ นั่นแหละแล้วแล้วแบบตอนที่เคยอาบให้เอง
ครับ
แบบแล้วตอนเป่าขนน่ะ
ก็คือเป็นไดร์เป่านี่แหละ แล้วก็เป่านั่งไป30นาที40นาที
อ๋อก็ถือว่าก็นานอยู่นะแต่หมายถึงว่าเมื่อยอ่ะ
นานเพราะว่าเป็นพันธุ์ขนยาว
อ๋อโอเคถือว่าเป็นขนยาว
ใช่ แล้วแมวสีขาวด้วยอะคือ <chuckles> ก็ตัวเลอะเทอะง่ายอีก
อุ้ยเขาบอกว่าแมวสีขาวอ่ะต้องแบบดูแลเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ใช่แป๊บๆก็เลอะแป๊บๆก็
แบบหย่อยเหลืองกลัวเหลือง
หยอยคราบไขมันเดี๋ยวก็เหลืองเดี๋ยวก็ <laughs> ทำความสะอาดบ้านก็ต้องทำบ่อย
อ๋อ เนี่ยแหละโดย product ที่วันนี้จะมาป้ายพี่เอิร์ธนั่นก็คือ
ๆครับ
ตู้เป่าขน
เอาแล้ว <chuckles>
จริงๆคือที่มาที่ไปจะบอกว่า มีช่วงหนึ่งก็อยากเอาหมูกรอบไปให้เขาอาบน้ำเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ประสบปัญหาว่า แบบคนที่รู้จักเคย เอาแมวไปอาบน้ำคือเขาก็เอาไปอาบข้างนอกนั่นแหละแล้วเขาก็พบปัญหาว่าแมวดันเครียดแล้วน้องดันช็อกไป
อ่า ว้าย
คือน้องแบบไปหวันเลย
ว้าย
ใช่คือเราแบบฟังแล้วเราสะเทือนใจมากแบบเราแค่ไปส่งลูกอาบน้ำแล้วแบบ30นาทีร้านโทรมาบอกว่าน้องแบบไม่หัวใจไม่เต้นแล้วอะไรเงี้ย
โห
แล้วเราก็แบบมีความหลอนๆนิดนึง พยายามที่จะแบบโอเคก็อาบด้วยตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ประจวบเหมาะกับว่า ไปเจอแบบร้านหนึ่งที่เขาเป็นแบบครูสอนอาบน้ำต้องเกิดกับว่าเขารับอาบน้ำแมวนั่นแหละ แต่เหมือนพอเขารับอาบน้ำแมวไปสักพักอะเขาผันตัว
ไปเป็นครู
เป็นครูแล้วเขาก็เลยเริ่มเข้าสู่ทฤษฎีว่าการอาบน้ำแมวที่ดีคือการที่เจ้าของอาบเองได้
อ๋อเพราะว่ามันอาๆ
พอเขาบอกว่าเจ้าของจะแบบรู้ใจแมวรู้นิสัยของแมวเราที่สุด
เออแล้วน้องก็คุ้นชินกับเราที่สุดอีก
ใช่มันเลยกลายเป็นแบบเขามีแบบเปิดคอร์สเลยนะพี่เอิร์ธคือ สอนเราอาบน้ำแมวนะคือ <laughs> แปลว่าคนที่นะไม่ได้เอาแมวไปให้เขาอาบนะคือคุณจะไปคุณต้อง
Take course
เอา <laughs> คุณต้องเอาตัวคุณและลูกของคุณมาเดี๋ยวเราจะสอนแล้วให้คุณทำตรงนั้นเลยให้เราทำตรงนั้นเลยอ่ะ
ในโลกของแมวมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เรา
จริงมีอะไรเยอะมากนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อสุดท้ายแล้วอะ
อยู่ทุกๆวัน
แล้วหมูกรอบก็ดันเป็นประมาณว่าไปให้คนอื่นอาบงอแง
อ
ของลูกนะไปืให้คนอื่นอาบงอแง
ม
กลับมาบ้านยังแบบสุดท้ายคือเคยมีประสบการณ์แบบยกไปแล้วต้องยกกลับมาเฮ้ย
เพราะว่าวีนช่างวีนคนอาบเหรอ
<laughs> ไม่สำเร็จ ใช่ไม่สำเร็จ
อุ๊ย
เอาต้องเอากลับบ้านมาอาบเองอาบไปก็พูดว่าเอ้ยคุณคนอื่นไม่ชอบอะไรนะอาบไปก็บ่นว่าไม่ชอบให้คนอื่นอาบใช่ไหมลูกแบบคุณแม่อาบให้ถูกใจอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเข้าข้างตัวเอง <laughs> อะไรแบบเนี้ย แต่หมูกรอบอะก็จะมี
เออ
pain point แต่ว่าเนี่ยคือเชื่อว่าละแมวหลายๆตัวคือมี pain point หมดเลยนะคือกลัวเสียงใด
ใช่ๆๆโชคดีที่ของเอิร์ธอะไม่กลัวแต่ว่าก็เหมือนจะกลัวน้ำมากกว่า
ไม่ อ๋อแต่ว่า คือก็จะมีคือเขาบอกว่าแมวมันจะแบบรับ
แต่หลายตัวเลยอืม
แบบเสียงของไดหรือลมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเยอะ
อืมๆๆ
คือเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าแมวไม่ชอบให้ ลมมันเข้าหน้าจริงๆก็คงเหมือนคนแหละ
อืม
คนก็ไม่ชอบแบบเวลามีลมมากระแทกหน้าแรงๆอ่ะ
อาใช่
ก็คงไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่แบบให้ลุงอ่ะซื้อตู้เป่าขน
อา
เพื่อแบบอำนวยความสะดวกเราและลูกก็ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเคยซื้ออีกยี่ห้อนึงมาก็ไปเปิดยี่ห้อนึงมาแล้วก็ใช้ก็ work ก็ดีแบบก็ชอบอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยจริงๆก็ใช้อยู่นะแล้วก็
ครับ
เนี่ยก็เป็นคนที่อันเดียวก็ไม่เคยพอ <laughs> พอ ไม่รู้อ่ะคือลุงอ่ะเป็นคนที่พอเวลาใช้อะไรสักพักอ่ะเราจะเริ่มหาข้อเสียกับมันนิสัยไม่ดีมากเราจะเริ่มหาข้อเสียกับมันว่า เนี่ยมันน่าจะมีอันนั้นมันน่าจะมีอันนี้มันน่าจะมีอะไรนี่เพิ่มอันนั้นเข้าใจไหมว่าเหมือนแบบ
อา
หาว่า มันมีบกพร่องอะไรจากการใช้งานมากขึ้น
เพื่อที่จะได้ไปเอาของใหม่
แล้ว <laughs> พอเราเห็นว่า ของใหม่อะไรก็ตามที่มันออกมาแล้วมันแบบ เฮ้ยอันนี้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราคิดไว้ดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็สอยมา ก็เลยเป็นที่มาของตู้เป่าขน ที่แบบอัปเดต patch ขออนุญาตมาอัปเดต patch เพราะว่ามันก็จะมีเทปที่ลุงอ่ะเคยป้ายตอนนั้นป้ายยศไปเรื่องแบบตู้เป่าขน
อ๋อ
นั่นแหละก็เลย มาอัปเดต patch ละกันว่าเป็นตู้เป่าขนตอนนี้ที่อินแล้วก็ใช้กับหมูกรอบอยู่
ครับ
แบรนด์ของเขาก็คือ Pando Pando เป็นรุ่นที่เขาจะเขียนว่า Pando Pet Dryer Room
อืม
ใช้คำนี้เลยนั่นแหละหน้าตาของมันคือเป็นแบบแคปซูลทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อาจะดูทรง modern นะดูแบบว่า
modern เป็นเหมือนเฟอร์อย่างหนึ่งในบ้านอะไรเงี้ย
modern minimal เหรอ ใช่ๆ
สีขาวแล้วก็ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะข้างหน้าก็จะเป็นแบบใสๆเป็นฝา
เออ
แล้วเราเปิดอ่ะก็ feel เหมือนเราเปิดตู้เก็บของที่บ้าน
อื
ฝาตู้เก็บของก็คือแบบเนี่ยเป็นสลักแล้วก็แบบเปิดนี้
มๆๆ เออมันสวยนะมันดูตั้งกับบ้านแบบไหนก็ได้
ดูเป็นของแต่งบ้าน
ใช่ๆ
นั่นแหละแล้วก็ทีเนี้ยด้านข้างของเขาอ่ะ ก็คือเป็นแบบช่องวงกลมอ่ะมีฝาปิดเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเฉลยว่าแบบมันออกแบบมาทำไมแล้วก็ข้างบนนะเขาจะเป็นแบบ
ครับ
ทรงเหลี่ยมๆมนๆเหมือนกันจัตุรัสก็คือเป็นเหมือนหน้าจอ LED
อ๋อ
ที่จะแบบบอกแสดงผลอะไรต่างๆนานาใช่ของเขานั่นแหละคือมีแค่นี้เลยอ่ะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบถาดรองเป็นเทร
สถานะตอนนั้นอา
รองเป็นเหมือนตะแกรงแต่ว่าไม่ได้แบบซี่แบบ ที่แบบขาแมวจะตกลงไปหรืออะไรอย่างงี้นะคือเป็นเทรรองเฉยๆซึ่งแบบมันก็จะสามารถแบบถอดออกมาทำความสะอาดได้อะไรอย่างเงี้ยข้างในก็จะเป็นแบบฟิลเตอร์ซึ่งเราสามารถปลดจากด้านหลังอ่ะเอามาถอดทำความสะอาดได้
ครับ อ๋อ
เช่นกันอะไรอย่างงี้อ่ะซึ่งจริงๆแล้วตัวเครื่องอ่ะเขาจะแบบ มีโหมดของมันอ่ะเขาจะมีโหมด4แบบโหมดแรกเนี่ยจะเป็นเขาใช้คำว่า quick dry คือโหมดแห้งเร็ว
อืม
ซึ่งก็คือเขาจะเหมือนจริงๆแล้วเขาจะตั้งค่ามาเลยตามแต่ละโหมดนะถ้าเรากด quick dry เราก็ไม่ต้องกดอะไรแล้วซึ่งโหมดเนี้ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ60นาทีคือ1จะใช้เวลาคือเขาจะมีเวลาให้เราเลือกแหละว่าแบบจะเป็น1คือสามารถเลือกได้ตั้งแต่1ถึง120นาทีก็คืออยู่ใน60นาที
ครับ
นั่นแหละอุ๊ยไม่ได้6 2 12อ๋อเอาใหม่ๆซึ่ง
อือผิดตรงไหน
ถ้าโหมด Quick Dry อ่ะโหมดแห้งเร็วอ่ะเขาก็จะเป็น60นาทีแล้วก็แต่จริงๆเราสามารถเลือกความเขาเรียกเลือกเวลาสูงสุดได้ถึง2ชั่วโมง แล้วก็โดยโหมด Quick Dry ของเขาอ่ะอุณหภูมิเขาจะแบบ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถคัสตอมทั้งหมดของเราเองได้นะพี่เอิร์ธคือ
อืม
อย่างความเร็วลมอ่ะความแรงลมของเขาจะมี4ระดับ แล้วก็เลือกได้ว่าแบบจะแบบเบอร์1เบอร์2เหมือนเราเปิดพัดลม
อื
เบอร์1 เบอร์2เบอร์3เบอร์4เวลาอยากจะให้เป็นเวลาเท่าไหร่อุณหภูมิที่อยากจะเป่าขนน้องเป็นลมร้อนลมเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเลือกได้หมด
ม โอ๊ยไฮโซมาก
เหมือนไดร์เป่าผมของคนอ่ะ
อาๆๆ
อันเนี้ยก็คือแบบซึ่งอุณหภูมิอ่ะเขาไปได้จนถึง40องศาเลย
ก็คืออบไปเลยน้อง
แต่มันก็จะไม่ได้เป็นแบบร้อนอะไรนะคือสำหรับแมวมันคืออุ่นๆสบายแหละ
ไม่ได้ร้อน ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกโหมดแบบ cozy dry คือแห้งสบายอันนี้ซึ่งแต่ละโหมดจริงๆเขาก็ตั้งค่าไว้ให้แล้วสำหรับคนขี้เกียจที่ไม่อยากแบบความยุ่งยากอะไรอะเนาะแล้วก็จะมีแบบโหมด
ครับ
sterile คือฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อได้ด้วย
แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ให้แมวอยู่ข้างในแล้วฆ่าเชื้อแมวนะ คือฆ่าเชื้อตู้ทำความ
อ๋อฆ่าเชื้อตัวเอง
สะอาดตู้หรือแม้กระทั่งเอาของเล่นของน้องอะใส่เข้าไปแล้วก็ฆ่า feel เหมือนแบบ
ดีอะ
อะไรอะอบขวดนมอะของเด็กอะของทารกอะที่แบบฆ่าเชื้อของลูกอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือมีโหมดแบบ
โอ๊ยดีอะอันนี้น่าสนใจ
sterile อะไรเงี้ยที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบ โหมด heat โหมด cool ก็คือก็ลมร้อนลมเย็นแหละตามปกติ
อืมครับ
นั่นแหละ ก็เนี่ยโหมดก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งเอาจริงคือในตู้อ่ะเขาบางคนอาจจะคิดว่าใช้ได้แต่แมวใช่ป่ะคือสุนัขก็ใช้ได้
อืม
ก็คือสุนัขอ่ะเขาจะบอกว่าน้ำหนักไม่เกิน8กิโลต่อตัว แล้วก็แมวอ่ะน้ำหนักรวมในตู้ก็คือ 9.5 นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่แมว2 ตัว
2 ตัวได้
เข้าไปในตู้นั้นเป่าพร้อมกันทีเดียวเลย
อาครับ
อบสุกพร้อมกัน
<chuckles>
อบสุกพร้อมกัน นั่นแหละก็คือพอสำหรับใครที่แบบเลี้ยงแมวแบบ2ตัวหรืออะไรเงี้ยก็คือประหยัดเวลาใส่เข้าไปทีเดียว
อา
ใช่ นั่นแหละ ก็เลยแบบ อ่ะทีเนี้ยความน่าสนใจที่ว่ามันแบบดีขอเป็นว่าเวอร์ชันอัปเดต patch ว่ามันดีกว่าตู้นั้นยังไงอะเนาะเพราะว่าคือตู้เก่าอะลุงอะชอบนะคือจริงๆอะเราชอบมากแต่พอเราใช้ไปใช้มาเราแอบพบปัญหาว่า
ว่า
เวลาเป่าไปอะเอาเราก็ตั้งเวลาเนาะน้องก็อยู่ในนั้นแล้วเราจะพบปัญหาหนึ่งปัญหาแรกที่เราพบคือขนของน้องอะมันแห้งไม่หมด
อื
คือเหมือนแบบสมมติแบบใช้เวลาชั่วโมงนึงอะแล้วเราแบบเราเอามาดูอะคือช่วงเขาเรียกอะไรช่วงท้องอะกับช่วงก้นแบบท้ายอะ
ม
คือเรียกว่าช่วงที่น้องนั่งอะข้างใต้ท้องอะมันไม่ค่อยแห้งแบบอุ้งเท้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราพบแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยแห้งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าอาจคิดว่าอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของเขาใช้หลักการว่าเป็นแผ่นพรมหินอะพี่เคยเห็นพรมหินปะ
ที่เป็นพรม
พรมดูดซับน้ำเท้าที่คนชอบมาวางในห้องน้ำอะ
อาๆพรมดูดซับ อ๋ออันนั้นเป็นอย่างงั้นเลยเหรอ
คือเขาใช้หลักการนั้นในการปูแผ่นนั้นอะเข้าไปในเครื่องเพื่อให้ตัวพรมเนี้ยมันดูดซับน้ำต่างๆซึ่งเราคิดว่าพอเราแบบลองเปิดโดยที่ไม่ได้เอาน้องเข้าไปแล้วเราก็ลองดูแบบ circulation ของลมใช่ป่ะเราก็เลยพบว่ามันไม่มีลมขึ้นมาจากข้างใต้
อืม อ๋อ
มันมีแค่การดูดซับของไอ้แผ่นหินนี้ก็เลยเป็นสาเหตุต่อมาว่าอีเจ้าตัวเนี้ย ถูกใจเพราะว่าเขาอะทำให้ลมมันเป็นตัวยู นั่นหมายความว่าลมอะขึ้นมาจากข้างใต้ด้วย
ข้างใต้ก็มีอา
ใช่คือเขาจะดูดลมจากข้างหลังแล้วปล่อยขึ้นข้างล่างด้วยนั่นหมายความว่าขนน่ะแห้งทุกส่วนแบบในขณะที่เป็นเวลา1ชั่วโมงที่เท่ากัน คือมันแห้งทุกส่วนแบบทุกส่วนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ ปัญหาที่2ที่พบคือ ปัญหาที่2ที่พบคือที่ฟาร์มแมวอ่ะเขาจะ บอกลุงว่าเวลาเราเป่าขนไม่ว่าจะด้วยไดร์หรือด้วยเครื่องอ่ะเราจะต้อง เขาเรียกอะไรเป่าไปได้สักพักอ่ะเราจะต้องหวีขนน้องด้วย คือไม่ได้แบบเป่าทีเดียวแล้วมาหวีทีเดียวเขาบอกว่าควรจะแบบเป่าไปหวีไปคือตามหลักการแล้วพอเขาเห็นเราใช้ตู้เขาก็บอกว่าเราอ่ะต้องคอยแบบเอาน้องอ่ะออกมาแล้วมาหวี
อ๋อ ครับ อาๆๆ แล้วหวีด้วย
ใช่แล้วแบบ ซึ่งตัวเครื่องอ่ะเขาก็จะมีแบบทุกๆ15นาทีอ่ะเขาก็จะแบบพอสเครื่องเพื่อให้เราเอาน้องออกมาแล้วหวี
โอ๊ยดีจัง
ใช่อันนี้คือเครื่องที่เคยใช้นะอ่ะซึ่งไอ้รุ่นเนี้ยคือเราก็เลยแล้วพอทีเนี้ยเราก็จะประสบปัญหาว่าลูกเรางอแง <laughs> คือเขาอะ
เออกำลังจะถามเลยว่าเขาจะ
พี่เขาคงรู้สึกว่าแบบมึงจะเอากูเข้าออกเข้าออกอะไรหลายๆรอบ
<laughs>
คิดเอาเองนะแต่เขางอแงเว้ยงอแงในที่นี้คือแบบเดี๋ยวต้องออกมาอีกแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปอีกแล้วแล้วทำให้เขาแบบหงุดหงิดอะเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็เลยนำมาสู่ว่าไอ้เครื่องนี้มันตอบโจทย์เราเพราะว่าที่ลุงบอกว่าเขาเจาะรูสองข้างเป็นวงกลมใช่ไหม
อย่าบอกนะ
แล้วก็มีฝาปิดใช่ไหม มันสามารถให้เราอะสอดมือ
เปิดเอามือเข้าไป
<laughs> ถูกต้อง
โอ้โฮเข้า
มันคือแบบนั้น
ใจคิดมาก
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละที่เราตามหาอะไรอย่างเงี้ย
อ้อๆๆๆๆ
คือก็คือเป็นแบบช่องประตูเปิดแล้วก็ให้เราอะสอดมือเข้าไปอาจจะเชิงแบบลูบปลอบประโลมแม่อยู่นี่นะลูก
อือๆๆ
<laughs> หรือเป็นเชิงว่าเอาหวีอะเข้าไปแปรงขนน้องอย่างเงี้ยได้โดยที่ไม่ต้องเอาน้องออกมาจากใน
อ๋อดี
เอาออกมาจากตู้อะ
ได้ฟีลเหมือนแบบตู้เล่นเกม แบบว่า
ใช่ ซึ่งเราอะตอนแรกก็จะกลัวว่าไม่ถนัดใช่ไหมเขาก็เลยเจาะสองข้างนั่นหมายความว่าเราแบบ
ครับ
สอดมือจากด้านไหนเราก็ถึงตัวน้องได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือตัวฝาเขาจะมีสลักล็อกด้วยซึ่งหมายความว่าไม่ต้องห่วงว่าลูกเราอะจะเปิดออกหนีออกเองจากด้านข้าง คือเราสามารถผลักเข้าไปได้อย่างเดียวแต่แมวอ่ะจะไม่สามารถแบบผลักออกมาได้คือก็เป็นเรื่องของ
อืม
safety แบบที่เขามีให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วน3เลยที่พบคือตัวเก่าอ่ะคือเขาก็บอกว่าเงียบแต่เราก็รู้สึกว่า ก็ยังแอบอื้ออื้ออึงอึงอยู่นะคือลองฟังด้วยตัวเองก็ยังรู้สึกว่าอื้ออื้อแหละอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ
อืม
มาซื้อตัวนี้ตอนแรกก็ลังเล ว่าแบบเนี้ยจนไปงาน Pet Expo และเขาก็เอาไปตั้งแบรนด์เขาก็ไปตั้งแล้วก็ไปลองยืนฟังดู <laughs> ชีวิตคือการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก
ลุงเป็นคนชอบพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่ ไปลองยืนฟังว่ามันเงียบกว่าเดิมไหมเพราะถ้าไม่เงียบเราอาจจะไม่ซื้อนะความจริงๆแล้วอะ
อา
สุดท้ายไปฟังเฮ้ยแม่งเงียบจริง
เออๆๆ
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบรนด์เขาก็จะบอกว่าใช้เพียงแค่40เดซิเบลไม่ทำให้สัตว์ตื่นตระหนกในการใช้งานอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราขอวัดด้วยหูเราเองแล้วกันว่าแบบมันต่างจากของเก่าจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสอยน้องมาเพราะว่าเสียงมันดูเป็นมิตรอะ ดูไม่อื้ออึงอะไรอย่างเงี้ยต่อให้แบบเปิดแรงสุดก็ยังไม่ดูแบบหึ่งๆอะที่มันดูแบบ
อืม อืม
กลัวเขาเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบ อุ๊ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็ชอบมากด้วยดีไซน์ด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืมจริงๆแล้วได้อาบเองก็คงจะดีกว่าจริงๆอะแต่เพราะมันเป็นเรื่อง sensitive เนาะเราต้องไว้ใจร้านไว้ใจคนอาบอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดว่าอาบเองแล้วก็มี ตู้อบแบบนี้คือ น่าสนใจ
เพราะว่า เขาเหมือนเขาบอกว่ายิ่งของพี่เอิร์ธกับของลูกคือเหมือนกันเลยนะพูดง่ายๆคือแมวฝรั่งพื้นฐานคือมีขนชั้นขนที่หนา
ใช่
ซึ่งอย่างของพี่เอิร์ธขนยาว <laughs> คือโหดกว่าลูกอยู่นะเอาจริง
ใช่ ใช่แล้ว
นั่นแหละคือเรากลัวแบบมีญาติลุงอ่ะเลี้ยงแต่นะเขาเลี้ยงสุนัขเนาะคือเอาไปอาบร้านอย่างดีเลยนะสรุปกลับมาเป็นลา
ฮะ
เพราะเพิ่งรู้ว่าเขาอ่ะเป่าขนตรงอุ้งเท้าอ่ะไม่แห้งดี
ไม่แห้งอ๋อ
ใช่คือก็เลยรู้ว่าเฮ้ยแม่งแบบ ต่อให้คิดว่าเขาจะเป่าด้วยไดแรงๆแล้วอะสรุปแล้วมันก็มี fallout เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อา
ใช่ก็เลยรู้สึกว่า ขอ ทำด้วยตัวเอง <laughs> เรียกว่ารีเช็ค ตัวเองทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่ง ก็เลยชอบตอนนี้เลยใช้อันเนี้ยเป็นหลัก นั่นแหละ
ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือขนนุ่มฟูได้ดีรู้สึกแบบ
ใช่คือขนนุ่มฟูอันเนี้ยคือขนมันจะแบบอธิบายไม่ถูกเวลาใช้แล้วรู้สึกแบบ ฟูฟูนิ่มๆคือมันนิ่มจริงๆนะแล้วมันก็จะรู้สึกฟูฟูแบบ
เออ
มันดูพองสวยอ่ะซึ่งตอนแรกก็แบบเอ๊ะเกิดจากอะไรอ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นระบบ แบรนด์เขาก็จะบอกนะนี่เขาก็จะเคลมว่าเป็นระบบแบบ negative ion ทำให้ลดการเกิดไฟฟ้าสถิต feel แบบไดร์เป่าผมของคนเลยนะ
อ๋อ
ที่แบบไม่ทำให้ผมชี้ฟูอะไรแบบนั้น
อาๆๆก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่มันก็ดูจะต่างจากเป่าด้วยไดร์
ใช่คือเป่าไดมันแบบ
I see
อาจจะแบบไปยกขนแล้วมันดูแบบผิดที่ผิดทางอะไรแบบนี้นั่นแหละ
อา
ก็เลยเป็นแบบ อันนี้คือชอบแล้วก็เนี่ยเรื่องของการแบบเอาไปลูบอะไรบางทีคือลุงก็เอาของเล่นอ่ะคือกลัวเขาอยู่ในนั้นนานใช่ไหมก็เลยเอาของเล่นอ่ะไปแบบ แหย่มือเข้าไปเล่นกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยกับน้องอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วเขาก็จะมีแบบไฟ คือเป็นเหมือนเปิดไฟบ้านอะคือเขาใช้คำว่า room ใช่ไหมเหมือนห้องเป่าขนอะจริงๆเหมือนเขาตั้งใจจะจำลองเหมือนห้องเป่าขน
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีเหมือนไฟบ้านคนเลยอะเป็นดวงสีขาวๆก็คือเราสามารถเปิดไฟหรือปิดไฟก็ได้น้องบางตัวอาจจะแบบ อยากให้มันดูแบบสว่างไม่มืดเกินอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดไฟได้ นั่นแหละก็เลยแบบ ติดใจ
ปกติลุงอาบบ่อยแค่ไหน
อาบบ่อยแค่ไหนของลุงอะ2 อาทิตย์ครั้ง
อ๋อ
คือเอาจริงคือที่ฟาร์มอะตอนนั้นเราถามที่ฟาร์มเขาว่าเขาอาบบ่อยแค่ไหนที่ฟาร์มบอกว่าที่ฟาร์มเขาอาบให้2 อาทิตย์ครั้งเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราตั้งแต่เราเอาน้องมาเราจะรักษา sequence นี้ไว้เราไม่อยากให้มันแบบห่างนานเป็นเดือนหรืออะไรเพราะเราคิดว่าการที่เอาน้องกลับมาอาบ ใหม่ทุกครั้งเหมือนเขาคง reset ศูนย์อะ ถ้าเราห่างเกินอะเขาคงแบบจำ feeling นั้นไม่ได้
เออก็จริงก็จริงก็จริง
เราคิดเอาเองนะว่าเขาคงจำ feeling นั้นไม่ได้แล้วเขา เหมือนเขาต้องเริ่มใหม่แต่ถ้าเขาถูกเป็นทุก2 สัปดาห์เขาจะรู้แล้วเขาจะไม่งอแง
อ๋อจะจำ routine ได้เออก็เป็นไปได้ว่ะของเอิร์ธคืออาบแบบเดือนละครั้งตั้งแต่เด็กละ
ใช่คือลุงเลยพยายาม อ๋อ
ก็เลยเออหรือว่าเราควรจะปรับในการอาบน้ำบ่อยขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวไหมว่า ถ้าอาบน้ำแล้ว ขนจะร่วงน้อยลงอะไรมันก็ต้องเกี่ยวเปล่า
จริงๆอ่ะคิดว่าอาจจะมีเกี่ยวด้วย
ว่าอาบแล้วมันก็ขนก็ต้องออกไป
เพราะว่าคือในเชิงเพราะว่าก่อนอาบน้ำอ่ะเทคนิคคือก่อนอาบน้ำอ่ะเราควรจะแบบหวี
อือฮึ
ขนเพื่อสางขนเหมือนคนเลยอ่ะหวีผมออกเพื่อสางขนที่ตายเป็นสังกะตังหรืออะไรก็ตามออกไปแล้วเราก็อาบน้ำแล้วเวลาเราเป่าขนน่ะเวลาหมูกรอบเป่าขนเสร็จก็คือเนี่ยระหว่างเป่าก็หวีไปด้วยอ่ะแล้วคือพอหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีร่วงเลย
อาๆๆ อ๋อ
ใช่
เออเดี๋ยวกลับไปทดลองแบบว่าอาบบ่อยขึ้น ด้วยตนเองใช่
ลองเป็น sequence แล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาจะแบบกลัวน้ำน้อยลงพี่เอิร์ธ
อา
พอเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อเขาจะเจอประมาณนี้เพราะว่าถ้าเดือนนึงเหมือนเขาลืมไปแล้วแล้วเขาแบบทำอะไรเอาฉันไปทำอะไรอะไรประมาณนี้
มีความชินมากขึ้น อา เออ คือพันธุ์ขนยาวแบบเอิร์ธคือมันจะร่วงตอนช่วงเนี้ยร่วงหนักมากวันก่อนคือเอิร์ธกลับบ้านไปแล้ว แบบเอิร์ธแต่งตัวบางทีตามสีมงคลบ้างแต่ละวันแล้ววันนั้นมงคลคือดำเอิร์ธแต่งดำทั้งตัวไปเลยอะแล้วคือไปอุ้มทีหนึ่งคือ
แล้วน้องสีขาว
ไปหมดน้องสีขาวทั้งตัวเต็มตัว ลำบากมากเดี๋ยวจะลองวิธีแบบอาบบ่อยขึ้น
นั่นแหละ ลุงว่าสัก2 อาทิตย์อะสำหรับลุงคือกำลังดีนะเพราะว่าแบบ
ครับ
ก็ไม่มากเกินและไม่แบบ ไม่นานเกินไปอะนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็นี่แหละลองได้พี่เอิร์ธตู้นี้
ได้
ราคา
เออราคา
เราต้องพูดด้วยเรื่องของราคาก็ถ้าทุกคน search แบบ Shopee หรืออะไรเงี้ยของแบรนด์เนาะก็จะเห็นเลยว่าราคาอยู่ที่ 11,000
อืม
ประมาณนี้11,400 กว่าบาท
อืมๆๆๆ
ก็ขอแนะนำว่าด้วยราคาที่สูงก็ให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยอย่างลุงตอนนั้นโปรโมชั่นสอยมาได้ประมาณ
อืม
9,000 ก็เลยรู้สึกว่า เจ็บแหละแต่ว่าไม่
อาแต่มันยัง4หลักอยู่
เกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ได้มาความสะดวกสบายอะไรเงี้ยก็คือคุ้มค่า
อา ครับ
นั่นแหละ
เออน่าสนใจปกติคือแค่ไม่ใช่มานั่งอัดพอดแคสต์นี่ก็โดนลุงป้ายยาไปเยอะแล้วอันนี้มานั่งต่อหน้าที่พอดแคสต์เนี่ย
หนักกว่าเดิม
มันเกิดความลังเลใจอยู่นะ
คือตอนเอาจริงๆนะเคยมานั่งคำนวณจริงๆเคยพูดไปในเทปตู้เป่าขนอันเก่าแหละเคยมานั่งคำนวณว่าแบบถ้าเราแบบไปก็ไปเสียเงินให้เขาอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็นี่สรุปคำนวณไปทำไม
อืม
ก็ลงทุนก็
สุดท้ายแล้วมันก็จะถึงยอดที่ซื้ออันนี้อยู่ดีแหละการ <chuckles>
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเรายอมลงทุนละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ worst case หรือ เชิงแบบเป็นอะไรหรือมันเลอะสกปรกอะไรอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่ามันยากและเราสามารถจัดการเขาได้ตลอดเวลา
จริงแล้วเห็นความผิดปกติอะไรก็คือเห็นด้วยตัวเองเลยสำรวจได้เองเลยบนผิวบน
ใช่หรือแม้กระทั่งแบบ ช่วงที่
อวัยวะต่างๆอา
หมูกรอบไม่สบายเขาแบบ ช่วงที่เล็บหลุดอ่ะหมอไม่ให้อาบน้ำ
เออ
เพราะกลัวแบบไม่แห้งหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะกลัวน้องสกปรกวิธีเราก็แบบอาบโฟมอาบน้ำแห้ง
อ๋อ
มันจะมีโฟมอาบแห้งเหมือนทิชชู่เปียกอะไรเงี้ยคืออาบแห้งแล้วเราก็จะกลัวเขาแบบมันก็จะดูแบบอะไรเกาะขนหรือเปล่าคิดไปเองอีกแล้วแต่ก็นั่นแหละเพื่อความปลอดภัยของลูก
อืมๆๆมันจะมีแบบนั้นเนาะ ครับ คิดไปเองเก่งคุณแม่คนนี้
ก็คือ เอาลูกเข้าตู้เป่าขนแบบเหมือนเพื่อฟีลแบบสลัดขนที่ตายสลัดแบบสิ่งสกปรกให้มันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเก็ต
ก็ functional ไปอีกอย่าง
ฆ่าเชื้อของเล่นอีก <chuckles> ที่บ้านก็เต็มไปหมด
เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ
<chuckles> ฆ่าเชื้อของเล่นได้นี่เริ่ม convince
นั่นแหละก็ไปลองตามกันได้ใครเป็นทาสแมวแล้วแบบ
ครับ
น้องกลัวได้หรืออะไรเงี้ยคืออย่าไปบังคับเขาเลยเพราะว่านี่เคยแบบเลือดมาเยอะมากเลยอะช่วงแรกๆที่ไม่รู้อะ แล้วเราก็คิดว่าแบบ ไดร์เป่าผมไดสันที่บ้านเราก็รอด เราก็ลมแรงเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
สรุปคือน้องเพ่นกระจุยแล้วก็ฝากรอยเล็บไว้กับตัวเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าอะสบายทั้งคนสบายทั้งแมวไปลองตามดู
โธ่ ครับผม
นั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับของใช้เกี่ยวกับแมว ก็ติดตามรายการป้ายยาได้นะคะทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้รุ่งกับพี่เอิร์ธต้องลาไปก่อนค่ะ
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ